สวัสดีครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับนี่ครับด้านหน้าด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้ด้านหน้าแบบนี้นะครับหนึ่งกล่องบรรจุห้าสิบสี่เหรียญนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับแกะก่อนแกะก่อน แกะก่อนแป๊บนึง นะครับ หนึ่งกล่องใหญ่ มีห้าสิบสี่องค์นะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีกล่องเล็กด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเค ขออนุญาตก่อนนะครับนี่ อ่ะนี่นะครับ นะครับ แบบนี้ครับทุกคน นะครับ อืม ปั๊บ นี่นะ ดูนะ นะครับ โอเค นะครับ นะครับมีอยู่สิบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สี่ หก มีอยู่สิบแปดกล่องนะครับและใน ในกล่องเล็กๆแบบนี้จะมีพระอยู่สามองค์ครับ เห็นไหมครับพระอยู่สิบสามองค์ อยู่สามองค์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต คละระหว่างให้นะ โอ้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับก็ เขาไม่ได้มาร์กอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวผมใส่เบอร์ให้นะครับสักครู่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวใส่เบอร์ให้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่เบอร์ให้ เพราะว่ามีลูกค้าเลือกกล่องไว้นะครับ มีลูกค้าปิดด่วนไว้แล้วนะครับ นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจรอติดตามในไลฟ์สดนะครับมีหลายท่านที่ปิดด่วนไปแล้วนะครับปิดด่วนกล่องนะครับหนึ่งกล่องบรรจุสามเหรียญนะครับก็ลุ้นตั้งแต่เนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองคำนะครับลุ้นนะครับ แต่ว่าในหนึ่งลังแบบนี้มีเนื้อเงินแน่นอนนะครับแล้วก็นวะเนี่ยอ๋อไม่รู้กี่เหรียญไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หรือท่านใดไม่อยากปิดด่วนสาม เป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็รอเราแกะออกมานะครับในนี้มันมีสามองค์นะครับนี่แหละมีสามเหรียญแกะออกมาประมูลนะครับโอเคครับเจอกันในไลฟ์สดครับช่องดูพอดีครับ